สวัสดีครับ ผมนายธรรมศักดิ์ สมนันท์ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดแปด นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ วิธีการทำแกนคอหมุนรถจักรยานนะครับ ก่อนอื่นครับเรากดเข้าไปที่สเก็ตนะครับ กดวงกลมครับ เลือก Top Plane นะครับ จากนั้นเราก็ วงกลมเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยรัศมีเป็น สิบสาม นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาสร้าง ภาพสามมิติครับ ระยะความสูงหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรครับ เราก็จะได้แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็จะเจาะรูตรงกลาง โดยเข้าไปที่ Top Plane ครับ เจาะรูเป็นรูวงกลม เช่นกัน รัศมี ห้าครับ แล้วเราก็ทำการ extrude cut ครับ เจาะทะลุหมด แล้วเรากดถูกต้องนะครับ อ่า แล้วก็จะได้ อ่า ภาพ ทรงกระบอกเจาะทะลุหมด นี่นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็เราก็มาใช้คำสั่ง chamfer นะครับ กดเข้าไปที่ตรง fillet นะครับ จะมีลูกศรอยู่ กดเข้าไปที่ fillet กด chamfer ครับ เราก็คลิกหน้าตัดที่เราต้องการจะ อ่า คลิกหน้าตัดที่เราต้องการจะลบคมนะครับ โอเค เราต้องการลบคมเป็น รัศมี สองมิลลิเมตร ก็กดไปครับ แล้วเรากดถูกนะครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่จะเป็น รูปแกนคอคอหมุนรถจักรยานนะครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ